ลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณรอคอยการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่บนดาวอังคารมานานหลายปี แต่ทุกครั้งที่ใกล้ถึงจุดหมายก็ต้องเลื่อนออกไปอีกช่างน่าผิดหวังและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน นี่แหละคือเรื่องราวของโครงการ ExoMars ของยุโรปที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความหวังอันยาวนาน แต่มาดูกันว่าเหตุการณ์ต่างๆดำเนินไปอย่างไร และทำไมภารกิจนี้จึงยังคงน่าสนใจจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก โครงการ ExoMars ได้ส่งยาน Schiaparelli EDM ไปลงจอดบนดาวอังคารอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง แต่สุดท้ายภารกิจกลับล้มเหลวอย่างน่าเศร้าส่งผลให้ทีมงานต้องเลื่อนแผนการส่งยานถัดไปออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ยานอวกาศลำแรกของสหภาพยุโรปยังคงรอคอย ช่วงเวลาที่เหมาะสมแม้เวลาจะผ่านไปแล้วกว่าทศวรรษก็ตามและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการสำรวจอวกาศไม่ได้เป็นเส้นทางที่ราบรื่นเสมอไปแต่กลับเต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่า เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นลองคิดถึง ExoMars ว่าเป็นภารกิจใหญ่ที่ร่วมมือกันระหว่างองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ กับ Roscosmos ของรัสเซียเป้าหมายหลักคือการค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณบนดาวแดงแห่งนี้ตั้งแต่แรกเริ่มโครงการนี้วางแผนจะส่งยานอวกาศทั้งหมด สาม ลำได้แก่ Trace Gas Orbiter ที จี โอ ซึ่งเป็นยานโคจรเพื่อศึกษาบรรยากาศยานลงจอด Schiaparelli EDM ที่ใช้ทดสอบเทคโนโลยีการลงจอดและหุ่นยนต์โรเวอร์ Rosalind Franklin ที่จะเดินสำรวจพื้นผิวจริงๆในช่วงแรกระหว่างปี สองพันสิบห้า ยาน ที จี โอ จะเดินทางไปพร้อมกับ Schiaparelli เพื่อวิเคราะห์ก๊าซในบรรยากาศและหาตำแหน่งที่ปลอดภัยสำหรับโรเวอร์ที่จะลงจอดในอนาคตเช่นเดียวกับการทดสอบระบบใหม่ที่อาจช่วยให้การลงจอดบนดาวอังคารเป็นไปได้ราบรื่นขึ้น ทีมงานแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน อี เอส เอ รับผิดชอบในการออกแบบและจัดการยานทั้งสามลำในขณะที่ Roscosmos จัดหาจรวดโปรทอนที่ใช้ส่งยานในเที่ยวบินสองครั้งยาน ที จี โอ ได้ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบหก และ Rosalind Franklin วางแผนส่งตามในปี สองพันสิบแปด แต่ตลอดทั้งเรื่องราวมีความท้าทายมากมายที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้น สำหรับภารกิจ ที จี โอ ยานได้เดินทางถึงดาวอังคารในเดือนตุลาคม สองพันสิบหก และปล่อย Schiaparelli เข้าสู่บรรยากาศ โดยใช้เวลา สาม วันในการปรับตำแหน่งเข้าสู่วงโคจรตำแหน่งลงจอดที่เลือกคือ Meridiani Planum ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หุ่นยนต์ Opportunity ของ NASA กำลังสำรวจอยู่พอดีทาง NASA จึงสั่งให้ Opportunity มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อจับภาพยานอวกาศที่กำลังลงจอด นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ยานบนพื้นโลกพยายามถ่ายภาพยานจากโลกอื่นที่กำลังดำเนินภารกิจแต่สุดท้ายแล้วการลงจอดก็ล้มเหลวและ Opportunity ก็ไม่สามารถบันทึกภาพพล นั้นได้ จากการวิเคราะห์ของ อี เอส เอ คาดว่าเมื่อ Schiaparelli เข้าสู่บรรยากาศและเปิดร่มชะลอความเร็วยานอาจหมุนอย่างรุนแรงจนเซ็นเซอร์วัดความสูงทำงานผิดปกติทำให้คำสั่งจุดเครื่องยนต์ชะลอผิดพลาดและจากการตรวจสอบภาพถ่ายจากกล้อง Hi-Res ของ Mars Reconnaissance Orbiter ด้วยเทคนิค Super Reconstruction พบว่ายานน่าจะตกดินด้วยความเร็วสูงถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถังเชื้อเพลิงระเบิดออกความล้มเหลวนี้ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อโครงการทำให้ อี เอส เอ เลื่อนการส่ง Rosalind Franklin ออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบ แต่แล้วโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็มาแทรกแซงอีกจนภารกิจถูกเลื่อนเป็นปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญกว่านั้นสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสององค์การต้องยกเลิกความร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์จนโครงการนี้แทบจะถูกเลือนลืมไปชั่วขณะหนึ่ง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ อี เอส เอ ได้ตัดสินใจชุบชีวิตโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง โดยร่วมมือกับบริษัท Thales Alenia Space ในการสร้างโรเวอร์ Rosalind Franklin ใหม่ และวางแผนส่งขึ้นไปยังดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งจะเดินทางถึงในปี สองพันยี่สิบเก้า หุ่นยนต์ตัวนี้จะใช้ข้อมูลจาก ที จี โอ เพื่อสำรวจพื้นผิวหาสัญญาณชีวิตโบราณเช่นการหาหลักฐานของน้ำหรือโมเลกุลอินทรีย์ที่อาจบ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตในอดีต สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยลองเปรียบเทียบกับการเดินทางบนโลกเราเอง ยาน ที จี โอ เปรียบเสมือนดาวเทียมที่โคจรวงรอบโลกเพื่อเฝ้าสังเกตสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ยานนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ สิบ ในวงโคจรแล้ว และเป็นหนึ่งในยานที่ทันสมัยที่สุดในการส่งข้อมูลระหว่างโรเวอร์บนพื้นดาวกับโลก โดยสามารถส่งข้อมูลได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เมกะไบต์ต่อวัน ซึ่งเร็วกว่ายาน Mars Reconnaissance Orbiter ถึง สาม เท่า ทำให้การสื่อสารระหว่างทีมงานกับหุ่นยนต์อื่นๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที จี โอ ยังสร้างความรู้ใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องกล้องถ่ายภาพพื้นผิวของมันเป็นหนึ่งในกล้องที่คมชัดที่สุดบนดาวอังคาร และถูกใช้เพื่อค้นหาสัญญาณชีวิตเช่นการตรวจสอบดินหรือหินที่มีร่องรอยของจุลินทรีย์โบราณแม้ภาพรวมของโครงการอาจดูย่ำแย่บ้างจากความล่าช้า แต่โดยรวมแล้วมันเป็นภารกิจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าและช่วย ขยายความรู้เกี่ยวกับดาวอังคารไปอีกขั้นหนึ่ง แต่มาถึงจุดที่อาจสร้างความเห็นต่างกันขึ้นมาได้การร่วมมือกับรัสเซียที่ล้มเหลวเพราะสงครามทำให้หลายคนอาจตั้งคำถามว่าควรพึ่งพาความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือไม่ในภารกิจที่สำคัญเช่นนี้บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าเพราะช่วยแบ่งปันต้นทุนและความรู้แต่บางคนอาจมองว่าเป็นการเปิดประตูให้กับความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ส่งผลเสียต่อวิทยาศาสตร์คุณคิดอย่างไร มันคุ้มค่าที่จะทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการสำรวจดาวอังคารแม้จะมีอุปสรรคและความล่าช้าอย่างนี้หรือไม่แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเอ เราอยากฟังมุมมองที่แตกต่างกัน เรียบเรียงโดยจิรศิลป์อัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอทีและโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช เพลย์ลิสต์ สแลช ไซเอนเท รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลกไปกับไทย พี บี เอส ไอเทค